ดีค่ะ ธรรมสวัสดี อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ <coughs> เป็นวันที่สาม ตั้งแต่วันตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ รู้สึกว่าได้หุงข้าวแล้วไปใส่บาตรเนาะ อ่า พูดขำขันนิดนึง หุงข้าวแล้วก็ไปใส่บาตรงงเงียมาก เพราะว่า yasothara เนี่ยจะเป็นคนชอบตื่นสายอย่างเงี้ยนะคะ นอนดึกตื่นสาย เพราะต้อง อ่า ทำงานทำอะไรของตัวเองเนาะ แต่ทีนี้พอเวลาตื่นขึ้นมาแล้วพาปรากฏว่าได้ไปตักบาตรแล้วรู้สึกสนุก เออ รู้สึกสนุกตอนเช้า รู้สึก เอ๊ะ ทำไมรู้สึกดีจังเลย ก็เลยมาวันที่สองก็หุงข้าวมาใส่อีกเป็นวันที่สาม สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ด <coughs> ก็มาใส่อีกนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สาม เป็นวันที่หนึ่ง <laughs> เป็นวันที่หนึ่ง งงเงียงงเงียตื่นขึ้นมาก็ เราก็เตรียมข้าวนี่ร้อนมากเลยนะคะเนี่ยเตรียมข้าวขอบคุณสำหรับผ้าที่มาจากประเทศอินเดียนะคะ อันนี้เป็นผ้าของท่านอาจารย์นะคะ ที่มามอบให้เป็นของขวัญก็เลย อ่า ห่อข้าวมาเพื่อที่จะมาทำบุญแล้วก็ได้แผ่บุญบารมีให้ท่านด้วยนะคะ ก็ อ่า ก็เลยวันนี้ก็ได้มาตักบาตรตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ว่าเออดีเหมือนกันได้ตื่นขึ้นมาได้สวดมนต์แล้วก็ได้อธิษฐานจิตถึงคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมนะคะ อธิษฐานจิตถึง อ่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย เราก็ได้เดินมาทำคุณงามความดีนะคะ ให้กับตนเองนะคะ บุญนี้ก็จะขออุทิศให้กับบุพการีนะคะ มีบิดาของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็มารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอยู่มีกินไม่อับไม่จน แล้วก็พี่น้องนะคะ ร่วมสายโลหิตนะคะ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ อยู่ประเทศนอร์เวย์ก็ดี ประเทศไต้หวันก็ดี อยู่นครปฐมก็ดีนะคะ ก็ให้ได้รับความเจริญรุ่งเรืองทันตาเห็นนะ แล้วก็ส่วนของอาจารย์เองก็อธิษฐานว่า เออ ขอให้ อ่า มีความสำเร็จสมหวังตามที่ตนเองปรารถนานะคะ ทุกประการนะคะ ก็อธิษฐานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เห็นผลทันตาภายในปีหน้านี้นะคะ ในสิ่งที่อาจารย์อธิษฐานไว้นั่นเองนะคะ สาธุค่ะ